สวัสดีครับ มีคนบอกว่าให้สอนหน่อยครับ สอนทำหน่อยครับ โอเคนะ กดเข้า Google และดาวน์โหลด แล้วผมจะสอนครับ ที่เข้าดาวน์โหลดนะครับผม ถ้าเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมบอกแอปที่จะลงแบบทำเพลงใส่ mod นะครับ เนี่ยครับ สองแอป อันนี้ไปดูก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบข้อมูลก่อนครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ ลองกดเข้าไปก่อน แบบไม่ต้องดูก็ได้ แต่ผมจะไปแบบเป็นชื่อเปล่า ดูไฟ จำไฟครับ 1233 นะครับผม กดที่ดาวน์โหลด แล้วเราก็จะเข้าเกมกลองของเรา อาจจะยังไม่ชัดนะครับผม ไม่ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้าที่ลูกกลองครับทุกคน ใช่ไหมวะ โอ้ โอเคครับ ค่ากดมาเสร็จแล้ว โอเค กดเข้าที่ไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะลง mod ข้างขวาบนนะครับผม โอเคนะ เลื่อนมาครับ กดแบบ แมว แอบ 2 บาท เอาเนี่ยก็ได้ ก็ตามมา มา ก็ mod มันลงแล้ว ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณเขามากๆครับในคอนเทนต์เรา